สวัสดีครับ ทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอกันในวันอาทิตย์ที่ 15 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ ค่ำคืนนี้เดี๋ยวเราลุ้นในศึกฟุตบอล FA คัพเหมือนเดิมนะครับ รอบที่ 4 หรือว่ารอบ 32 ทีมสุดท้าย วันนี้เดี๋ยวเราไปที่กรุงลอนดอนนะครับ เลือกเกมอาร์เซนอลวันนี้จะเปิดเอมิเรตสเตเดียมเจอกับวีแกนแอตเลติกทีมอันดับ 22 จากลีกวันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะอย่าลืมเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับ พูดคุยข่าวคราวฟุตบอล หรือว่าจะเข้ามาพูดคุยเรื่องทัศนะสอบถามทัศนะแชร์ทัศนะกันได้นะครับ @eak99 ฝากคอบอลไปด้วยนะครับ มาเช็คความพร้อมคร่าวๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าผลงานของทั้งคู่อาร์เซนอลเนี่ย5เกมหลังสุดนะครับ ก็ชนะ 4 เสมอ 1 นัดล่าสุดก็บุกไปเสมอเบรนท์ฟอร์ด 1-1 ส่วนวีแกนแอตเลติก5เกมหลังสุดนะครับเสมอ 1 แพ้ไป 5 แล้วก็แพ้มา 4 เกมติดต่อกัน ก็ถ้ามองในเรื่องของชื่อชั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลเหนือกว่าเยอะนะครับอาร์เซนอลในรอบที่ผ่านมาในศึก FA ครับบุกไปชนะทางด้านพอร์ตสมัธ 4-1 ส่วนวีแกนบุกไปชนะเปรสตัน 1-0 สถิติคู่นี้เจอกันก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลผลงานค่อนข้างดีกว่าแน่นอน มิเกลอาร์เตต้านะครับโฟกัสหลักของฤดูกาลนี้ก็คงอยู่ที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนำเป็นจ่าฝูงอยู่ส่วนฟุตบอลถ้วยรายการอื่นก็ผลงานดีนะครับ FA ครับเข้ามาถึงตรงนี้ก็เจอทีมรองบอลก็เชื่อว่าน่าจะใช้นักเตะตัวสำรองแต่สำรองของอาร์เซนอลเนี่ยโอ้โหประเภทที่สำรองมีของเป็นตัวหลักของทีมอื่นได้สบาย ก็เชื่อว่าวันนี้จะมีการ rotation หลายตำแหน่งนะครับประตูเกป้าแนวรับเบนไวท์มอสเกล่าคาราฟิโอลี่ลูเอสเกลี่ตรงกลางคริสเตียนนอกาดนะครับเอเบริชิเอเซ่นะครับมีมาดูเอเก้กาเบรียลเชซุสแล้วก็รวมไปถึงทางด้านมาร์ติเนลลี่นะครับปัญหาของอาร์เซนอลคือวันนี้ จะหยุดอยู่ที่เท่าไหร่หรือว่าชนะเนี่ยผมว่าอาร์เซนอลชนะแน่จะยิงเยอะไหมแต่ด้วยศักยภาพอย่างที่บอกไปนะครับอาร์เซนอลเล่นในบ้านนะครับสำรองอาร์เซนอลสำรองมีของบางตัวอยากจะลงเล่นบางตัวอาจจะอยากพิสูจน์ตัวเองเพื่อให้มันเข้าตาทางด้านมิเกลอาร์เตต้าเพื่อจะได้ไปสอดแทรกตัวจริง แล้วก็หลายๆคนมันก็อยู่ในทีมชุดใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลน่าจะเปิดหน้าบทใส่ทางด้านวีแกนวันนี้วีแกนสู้ไม่ได้แน่ครับผมเชื่อว่า3ลูก4ลูกน่าจะยิงถึงเพราะว่าเกมรุกอย่างมาดูเอเก้นะมาติเนลลี่แล้วก็คาเบรียลเชซุสก็ถือว่าเด็ดขาดอยู่เจอทีมที่คลาสบอลห่างกันแบบนี้วีแกนเละแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าอาร์เซนอลทำได้ครับ3ลูก4ลูกอาร์เซนอลน่าจะยิงถึงนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับเลือกเกมระหว่างเบอร์มิงแฮมกับลีดยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ผมเชื่อว่าลีดน่าจะบุกไปเบียดเอาชนะเบอร์มิงแฮมได้นะครับเชียร์2ทีมที่เล่นในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในศึก FA คัพวันนี้นะครับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงครับให้เชียร์ไปที่อาร์เซนอลแล้วก็ลีดยูไนเต็ดนะครับ @eak99 นะครับพูดคุยเพิ่มเติมวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนนะครับ วันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ 15 กุมภาพันธ์ครับ วันนี้ก็ยังเป็นโปรแกรมต่อเนื่องของการแข่งขันฟุตบอล FA คัพของอังกฤษ ต่อเนื่องมาจากตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์วันนี้ก็ยังมีทำการแข่งขันกันนะครับ คู่ที่หลงเหลือแล้วก็เป็นคู่ที่น่าสนใจที่เราจะหยิบยกมาอัปเดตความพร้อมก่อนเตะกัน ก็เป็นกริมสบี้ทาวเจอกับวูฟแฮมตันเดี๋ยวไปดูเรื่องราวความพร้อมก่อนเตะของทั้ง 2 คู่กันเลยนะครับ คู่แรกครับลงเตะ2ทุ่มครึ่งกริมสบี้เป็นทีมจากลีก2และอยู่อันดับที่ 8 จากลีก2นะครับ รับการมาเยือนของวูฟแฮมตันทีมอันดับสุดท้ายจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ ไปดูฟอร์มของกริมสบี้กันก่อนนะครับ นัดล่าสุดเล่นในลีกตัวเองเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะแอคริงตัน1-0ครับ หลังจากก่อนหน้านั้นเนี่ยสะดุดเสมอมา 2 นัดติดต่อกันนะครับ รอบก่อนหน้านี้ที่ผ่านเข้ามาได้ไม่ได้เจอของหนักเลย ไปเจอทีมจากลีกรองมากๆ อย่างเวสตันซูเปอร์แมนพวกเขาก็เลยเบียดเอาชนะมานะครับ เข้าสู่รอบที่ 4 ตรงนี้ได้นะครับวันนี้ก็คงเป็นวันที่พวกเขาไม่มีอะไรต้องเสีย เพราะว่าการจับสลากเจอกับทีมจากพรีเมียร์ลีกนั้น ก็ถือว่าเป็นอะไรที่พวกเขาต้องการนะครับ แล้วก็เป็นแรงจูงใจที่ทำให้พวกเขาน่าจะกล้าเปิดเกมรุกใส่วูฟแฮมตันได้เลยนะครับ คือกริมสบี้เนี่ยตกรอบก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าถ้าเผอิญล้มยักษ์เข้ารอบได้นั่นก็เป็นโบนัสเนี่ยเพราะฉะนั้นไม่น่าจะมีความกดดันมากนัก ส่วนฝั่งของวูฟแฮมตันกันบ้างนะครับวูฟแฮมตันเพิ่งบุกไปเสมอกับนอตแฮมฟอเรสต์0-0และทำให้ฟอเรสต์ต้องปลดกุนซือออกไปเลยนะครับวูฟเอง ช่วงเวลานี้ก็ยังไม่ชนะใครมา 5 เกมติดต่อกันหลังสุดนะครับ วันนี้ถ้าจะเรียกความมั่นใจ ถ้าจะเก็บชัยชนะสักนัดหนึ่งวันนี้ถือว่าเป็นวันที่น่าจะลงตัว เพราะว่าการเจอทีมจากลีก2เนี่ย เป็นคู่แข่งที่ดิวิชั่นต่ำกว่ามากๆนะครับถึงแม้ว่าจะต้องออกมาเยือนครับ เชื่อว่านักเตะอย่างโชโกเมส อันเดร โตลู แล้วก็ซานติโกบูเอโนที่เป็นตัวหลักๆของวูฟเนี่ยก็น่าจะพาเหรดกันลงสนามนะครับเชื่อว่าพวกเขาน่าจะจริงจัง แล้วก็ใช้เกมวันนี้เนี่ยเรียกความมั่นใจไปต่อยอดในเกมพรีเมียร์ลีกครับ สุดท้ายวูฟแฮมตันครับจะบุกเอาชนะกริมสบี้ทาวน์ทีมจากลีก2ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ครับและนี่คือทั้งหมดของพรีฟุตบอลนี้แล้วนะครับขอบคุณมากที่ตามกันไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ